สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mightysaurus วันนี้นะครับ ผมจะมาพูดเรื่อง สยามโมไทแรนนัส ทรราชแห่งประเทศไทย
One, two, one, two, three, four.
สยามโมไทแรนนัส ก็คือมีหลายคนนะครับ ที่เข้าใจผิดว่ามันเป็นไดโนเสาร์ในวงไทแรนโนซอริเด หรือว่าวงของทีเล็กนั่นเองครับ แต่จริงๆแล้วมันอยู่ในวงเมเทียแซนโตซอริดต่างหากครับ ซึ่งผมก็ขอแก้จากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วผมพูดว่าสยามโมไทแรนนัสอยู่ในวงอะโคแคนโตซอริดแต่จริงๆแล้วมันอยู่ในวงเมเทียแซนโตซอริดนะครับ โอเค สยามโมไทแรนนัสเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดกลาง ที่มีความยาว หกจุดห้า เมตร และมีน้ำหนัก ห้าร้อย กิโลกรัมถึง หนึ่ง ตันเลยครับ มันถูกค้นพบเมื่อพศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก โดยนายสมชัย เตรียมวิชานนท์ โดยถูกขุดค้นพบฟอสซิล ที่หลุมขุดค้นที่ เก้า ภูประตูตีหมา ที่อุทยานแห่งชาติภูเวียง ในจังหวัดขอนแก่น สยามโมไทแรนนัส ยังเป็นญาติกับอโลซอรัส และเมเทียแคนโตซอรัสอีกด้วยครับ ซึ่งไดโนเสาร์พวกนี้นะครับ ก็จัดอยู่ในวงเมเทียแซนโตซอริด และมันยังได้มาโผล่ในแอนิเมชันเรื่อง Dino Master แต่ว่าเขาบอกว่าสยามโมไทแรนนัสนะครับ อยู่ในวงไทแรนโนซอริด แต่จริงๆแล้วมันควรจะอยู่ในวงเมเทียแซนโตซอริดไม่ใช่เหรอ เนี่ยนะครับก็มีจุดผิดพลาดนะ จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย